สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ของหมอฟางนะคะ วันนี้หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปเนาะ ไม้ไพ่เป็นผู้เล่าเรื่องพลังงานของเพื่อนๆเนาะในวันนี้นะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้นะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเคารพครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ เชื่อไหมว่าหมอฟางพยายามที่จะอัดคลิปเนี้ยนี่รอบที่4ตอนแรกเป็นช่วงเช้า แล้วก็เหมือนรออะไร รอหลายอย่างเลย ขึ้นพลังงานมวลรวมเอ่ย แหวนเอ่ย มันเป็นอะไรที่ พูดยากเหมือนกันเนาะ แต่อยากพูดประมาณนี้เนาะ บางครั้งก็เป็นคนประมาณนี้ อารมณ์คุยกับเพื่อนอะ โอ้ ได้เจออะไรมาบ้าง เราก็อยากที่จะ บอกให้เพื่อนๆได้พูดคุยอะ เพื่อให้เพื่อนๆให้ครอบครัวทางจิตวิญญาณได้รับฟัง วันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับลึก มากเนาะ แต่ก็ไม่ได้ไปค้นนะว่าดาวอะไรย้าย ไม่ได้ไปดูเลย ดูรับรู้แค่ว่าตอนนี้สภาวะเราเป็นยังไง แล้วอะไรมากระทบ แล้วเรา feedback ยังไง เรารับมือยังไง สนามจริงคือการใช้ชีวิตค่ะ เนาะ แล้วมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันดีกว่า ว่ามันสอดคล้องกันประมาณไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตในการสื่อสารในวันนี้พลังงานของเพื่อนๆค่ะ ไพ่เด้งออกมานะคะ เพื่อนๆนี่นะ10 ดาบ The Fool Queen of Wands 6ไม้ หนึ่งดาบ เป็นหนึ่งดาบที่หาความรู้ ใต้สำรับเป็น The Tower ค่ะ The Tower วันนี้เป็นใครบ้างคะ ฟ้าผ่าเลยไหมคะวันนี้ เรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิต ถ้าเป็นเหตุการณ์ในชีวิตก็เปรียบได้เสมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน เจอเรื่องราวที่เข้ามา บางคนบางท่านเจอเรื่อง toxic เลยนะ เจอเรื่องราว10 ดาบอะ ความคิดบางทีมันตีรวนเข้ามาการใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนอย่างเงี้ย ในคอมเมนต์ในชีวิตจริงในโลกออนไลน์ รู้สึกว่าเจอแต่ข่าวลบๆ เจอเรื่องราวอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยนี่มันต้องชัดเจนกับตัวเราเองแล้วนะ ตัวเราต้องไปทิศทางใด เนี่ย เป็นอารมณ์ที่ถ่ายทอดออกมาให้ฟังเนาะ ให้เห็นภาพความเป็นจริง เป็นพลังงานของเพื่อนๆที่ เจอเหตุการณ์ในชีวิตเข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่มันเป็นช่วงสภาวะที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ประมาณนี้เนาะ ช่วงลอกคราบทั้งปีเลย ลอกคราบเปลี่ยนแปลง เจียระไนคุณให้เป็นเพชรเม็ดงาม ให้เฉิดฉาย ให้เป็นอิสระต่อความคิดของตัวคุณเอง ให้เฉิดฉายอะไม่ได้จมอยู่ในความคิดแต่ เกิดปัญญาในการใช้ชีวิตประมาณนี้นะคะ ทำสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาค่ะ ความคิดฟุ้งซ่านใดๆ ไม่ได้ดับได้ แต่เราเรียนรู้และดูได้อย่างมีสติปัญญา นี่เลยกับผู้ที่ รับชมรับฟังคลิปในวันนี้ เป็นคนที่กำลังที่จะ มันมีไฟ มันมีไฟ มันมีไฟเยอะ ธาตุไฟเยอะ ไฟ action ลงมือทำ ด้วยสติปัญญา แล้วเป็นการเดินทาง เนาะ ต้องใช้คำว่าเป็นการเดินทางกลับเข้าสู่โลกแห่งภายใน เป็นการเดินทางเข้าสู่มิติของพลังงานภายใน ปลดล็อก ปลดปม ปลดอิสระในชีวิต ต้องบอกอย่างเงี้ย ชีวิตตอนนี้ชิลละ ชิลละ เพราะว่า กำลังใจมันมา ไฟมันมา passion มันมี กำลังดีใจกับสิ่งที่ตัวเอง เนี่ย ต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อที่ตัวเองจะมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างไร หรือว่าการปลดล็อกชีวิตยังไง แล้วคุณก็ทำมันต่อไปด้วยสติปัญญาที่คุณมี คราวนี้เหตุการณ์ในชีวิตมันจะเกิดขึ้นกับคุณปุบปับฉับพลัน ถ้ามันเป็นเรื่องหลายๆ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเรื่องดีเกิดขึ้นตามมา นั่นคือปาฏิหาริย์นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนี่คือปาฏิหาริย์นะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ มันกำลังจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะ เจ้าของคลิปในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ในชีวิตตอนนี้อย่างไรมาก็ตาม หรือมันจะเจอเรื่องราวในชีวิตจริง การงานอาชีพเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วกระทันหัน อยู่ดีนายจ้าง toxic อยู่ดีงานพัง อยู่ดี ข้อมูลหายอยู่ดีๆ เพื่อให้คุณพลิกผันชีวิตอะปลดล็อกชีวิตอะเป็นอิสระจากอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ ตอนนี้ มันถึงวาระแล้วนะคะ ที่มันจะเกิดเรื่องราวนั้น แล้วมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเจ้าของคลิป เรามาดูกัน ว่าปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคะ ว่าปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคะมาดูกันนะ นี่ไพ่ก็เป็นใจเหลือเกิน 7ถ้วยค่ะ Eight of Wands 7ถ้วย King ถือดาบ The World Eight of Cups สองถ้วย The High Priestess 9ถ้วย 6เหรียญ และ3ดาบ 3ดาบ ใต้สำรับเป็น The Magician ปาฏิหาริย์เหรอ เหมือนปลดล็อกชีวิตเลยอะ พลังงานในวันนี้นะคะ กับเจ้าของคลิปในวันนี้แล้วสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องขึ้นมา มันมีหลายอารมณ์มากเลยเนาะที่มันเกิดขึ้นของในชีวิตเพื่อนๆ คราวนี้ตัวตนใหม่ของเพื่อนๆอะที่ก่อมาด้วยปัญญา มันจะเผาผลาญตัวอัตตาที่มันทำให้เพื่อนๆอะไม่ได้เป็นอิสระ จากการใช้ชีวิต จากการอยู่ในกรอบเดิมๆ อยู่ในแพทเทิร์นเดิมๆ องค์ความรู้ของคุณมันจะถูกร้อยเรียง ทำให้คุณได้ปลดล็อกศักยภาพที่คุณมีภายในตนเอง นี่คือหนึ่ง keyword ที่เกิดขึ้น มีใครบางคนกำลังจะเข้ามาในชีวิต หรือมีอยู่แล้วในชีวิต แล้วมันจะเกิดความชัดเจนขึ้น จากการที่คุณได้เรียนรู้บทเรียนการให้การรับและการกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คืออีก keyword หนึ่ง แล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเลยก็คือคุณจะเป็นอิสระ แน่นอนมี The Fool มี The World ขึ้นมา The Magician ชีวิตร้อยเรียงด้วยสัญชาตญาณจริงๆ เจ้าของคลิปในวันนี้เป็นคนที่มีสัญชาตญาณภายในที่ หนาแน่น ต้องใช้คำพูดนี้เนาะ คุณกำลังดึงศักยภาพที่มัน เป็นคุณนะ คุณกำลังจะดึงเอามันออกมา ผ่านสติปัญญา ที่คุณมี ผ่านการช่วยเหลือ ผ่านการปลดล็อก ผ่านการเล่าเรื่องราวในอดีตที่มันเคยเหนี่ยวรั้งคุณไว้ เจียระไนมันออกมา ผ่านมันออกมาด้วยใจ โดยแท้ ไร้เงื่อนไขโดยแท้ วางตัวตนเก่าๆลง ผสมผสานตัวเองและหล่อหลอมตัวเอง ให้ออกมา เป็น ของจริง พอเข้าใจไหมคะ คุณกำลังได้เจอภารกิจทางจิตวิญญาณ บางคนบางท่านเริ่มต้น ต้องใช้คำพูดหนึ่งเนาะ เริ่มต้นงาน มันเป็นงานมหัศจรรย์ทางด้านจิตวิญญาณอยู่แล้ว The High Priestess ก็เข้ามาเนาะ The World หนึ่งถ้วย The Magician คุณเป็นนักแร่แร่แปรธาตุตัวยงเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเดินเข้าสู่เส้นทางที่คุณได้เดิน คราวนี้จากคลิปเมื่อวานที่หมอฟางพูดไว้ว่าไทม์ไลน์ชีวิตของเพื่อนๆในเดือนต่อไป มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ คุณจะได้ก่อกำเนิดโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งของคุณออกมา คราวนี้ภารกิจของแต่ละคนมีเยอะมาก มีเยอะอะคลิปนี้เป็นคลิป random หมอฟางพูดเป็นองค์รวมเนาะ ภารกิจของเรามีเยอะ บางทีมันเข้ามา ให้เราได้รู้ก่อน เพราะว่าสภาวะตอนนั้นมันเกิดความเบาสบายกับเพื่อนๆมากๆ เขาเรียกว่าจิตไปอยู่ที่มิติที่5ถูกต้องไหม มันเบาอะค่ะ มันเบา มันโฟล์มันเย็น มันสบาย คราวนี้ข้อมูลมันก็หลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณได้ดึงดูดมันนะ สิ่งที่เชื่อมโยงเข้าหากันมันจะถูกดึงดูดเข้ามา จังหวะเวลานั้นอะปากกากระดาษมีผลมากนะ ดินสอสิ ดินสอเนาะ การเชื่อมโยงธาตุเนาะ ธาตุไม้ ธาตุดินต่างๆ แม่โลกจักรวาล จารึกลายลักษณ์อักษรไว้ เป็นถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะบอกเราไว้ว่าเลยว่าเรามีภารกิจอะไร แล้วเราก็ร้อยเรียงเลย เรียบเรียงมัน อะไรล่ะ แล้วเขาจะมาตกตะกอนด้วยปัญญาญาณ อะไรคือสิ่งที่เราที่จะสามารถทำได้ อะไรที่มันไกลๆ ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ แต่เราสามารถทำอะไรได้ณปัจจุบันขณะ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เนี่ยนี่แหละ แล้วมันจะเกิดสภาวะการวางใจขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องไปเร่งไปรีบ แต่เราทำทุกๆขณะอย่างเต็มที่ในการใช้ชีวิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของคลิป มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่ต้องรอแล้ว นะ คราวนี้มันมาเยอะ ความรู้สึกต่างๆ อารมณ์ต่างๆ มันเข้ามาเยอะ ทั้งคู่ ทั้งความสัมพันธ์ ทั้งงาน ทั้งการเงิน ทั้งอะไรหลายๆอย่าง มันเข้ามาเยอะ แต่จงใช้สติปัญญาเพื่อตัวเองจะได้ปลดล็อกและทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขที่สุด คุณจะเข้าสู่ภารกิจอย่างเต็มรูปแบบจากการที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เห็นไหมคะ ไพ่เขาสอดคล้องกันหมดเลย จงทำทุกอย่างด้วยใจ จนปลดล็อกตัวเอง ผ่านจิตวิญญาณภายในให้ได้ ถ้าคุณไปเจอประสบการณ์ในชีวิตมา หมอฟางจะบอกเลยนะว่า จะเล่าให้ฟัง ประสบการณ์แต่ละคนแต่ละท่านลองสังเกตไหมคะ พ่อหมอแม่หมอจะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตัวเอง เพราะเขาต้องไปเจอประสบการณ์จริงก่อน ถามว่าชีวิตตัวเอง เจอประสบการณ์จริงมามากน้อยเพียงใดแล้ว สิ่งที่จะสอนเราได้ดีที่สุดในโลกนี้และจักรวาลนี้เลยก็คือประสบการณ์ ชีวิตจริง อารมณ์และความรู้สึกจริงที่คุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก ชีวิตในเรื่องของปม จากในครอบครัว ความรัก เรื่อง toxic เพื่อนฝูง การโดนหักหลัง การกลับมารักตัวเอง การงาน อาชีพ มหัศจรรย์ การเงินต่างๆ เราก็มาแชร์ประสบการณ์กัน บางคนบางท่านถึงกับทำพอดแคสต์ แล้วก็เล่าประสบการณ์ มันจะมีคลิปหนึ่งของหมอฟางอะ ที่เป็น Akashic Record เนาะ ยังเห็นเพื่อนๆมาพิมพ์มาเมนอยู่ ทำไว้เมื่อต้นปี อันนั้นน่ะพูดอย่างเดียวเลย พูดอย่างเดียวประสบการณ์ แล้วก็คลิปแรกๆของหมอฟางหมอฟางก็พูดอย่างเดียว เนี่ยเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งของเพื่อนเช่นกัน บางคนบางท่านเนาะ ต้องบอกเลย บางคนบางท่านตื่นขึ้นจากความเจ็บปวดของตัวเอง บางคนบางท่านได้ออกมาถ่ายทอดผ่านเงาอะค่ะ ผ่านเงาฉายแสงผ่านเงาตัวเอง เนี่ยตื่นขึ้นจากเหตุการณ์นี้ แล้วบางคนบางท่านจะได้นำ เขาเรียกว่าไงอะบางทีปลดล็อกอะ ปลดล็อกถึงขนาดแบบเสียงเหน่อเลยอะ ปลดล็อกถึงขนาดที่แบบว่ามันเบาไปหมดแล้วชีวิตเนี้ย มันเบาอะ แล้วมันมากกว่าการที่ลอยลำอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองหรือคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาตัวรอดคนเดียว คุณรู้ มันมากกว่านั้นแล้วคุณก็ไปค้นพบถึงพลังงานของ พระโพธิสัตว์อะค่ะ พลังงานของผู้มีเมตตา พลังงานของผู้ให้โดยแท้จริงนี่คือพลังงานของเพื่อนเลยแล้วมันจะปลดล็อกมันจะเข้า เส้นไทม์ไลน์ชีวิตของเพื่อน วันนี้เหมือนมายืนยันพลังงานของคลิปเมื่อวาน แล้ววันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่าคุณไม่ต้องรอเดือนต่อไปเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นจากสภาวะที่เพื่อนๆ กล้าที่จะเชื่อมั่นในจิตวิญญาณภายในอันทรงพลังของเพื่อนๆในการต่อยอดเพื่อนๆให้ไปสู่ ความสำเร็จในชีวิตความสุขในชีวิต อะไรล่ะที่มันทำให้คุณมีความสุขความคิดใดล่ะที่จะปลดแอก ชีวิตของคุณความคิดใดล่ะที่จะปลดขุมสมบัติ ที่มันมีอยู่ในใจคุณสมบัตินั้นมันล้ำค่าสมบัตินั้นมันคืออะไรให้คำตอบตัวเองให้ได้ ภูมิปัญญาใช่หรือไม่ ความสุขของเรารอยยิ้มของเราใช่หรือไม่ ตอบตัวเองให้ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ เพราะคุณจะเข้าใจทุกช่วงเวลาในชีวิตของคุณ แล้วทุกๆครั้งนะคะอันนี้คือไกด์สำหรับหมอฟางเนาะทุกๆครั้งที่เราผ่านบททดสอบ ทุกๆครั้งที่เรารู้สึกว่าพลังงานมันเปลี่ยนให้โอบกอดตัวเองและให้ขอบคุณตัวเองทุกๆก้าวที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้สำเร็จไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะ โอบกอดตัวเองนะคะ เพราะนั่นแหละจะเป็นการบ่งบอกว่าเราให้คุณค่าต่อตัวเราเองนี่คือของขวัญ การขอบคุณและอ้อมกอดนี้มันสำคัญที่สุดไม่มีใครให้เราได้มากกว่าตัวเราเอง ไม่มีใครรักเราได้มากกว่าตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้เป็นไกด์ไว้เพราะว่าเวลาข้างหน้าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเจอสภาวะอย่างที่เล่าไปเมื่อวาน ถ้าเกิดสมมติมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราแบบพุ่งอะ เราพุ่งอยู่แล้วเนาะ มันเป็นเดือนกรกฎาคมที่เราจะต้องมีการพุ่งทะยานไปกับการใช้ชีวิตแล้วก็โลกภายในโลกภายนอกเนาะทั้งขาวและดำทั้งหยินและหยาง ทั้งโลกภายในทั้งโลกภายนอกอย่างเงี้ยมันต้องมีช่วงสภาวะที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้า เพราะมันมาด้วย passion มันมาด้วย การแสวงหาไฟอยู่เสมอแต่ไม่ได้มาจากการปลุกพลังงานตัวตนภายในและความสม่ำเสมอในชีวิตมันจะมีบ้างในบางครั้งที่เรารู้สึกหนักเรารู้สึกท้อเรารู้สึกเหนื่อยเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการในการรับมือกับสภาวะเบื้องหน้าที่มันกำลังจะมาเกิดขึ้นกับเรา ด้วยเช่นกัน เนี่ยนั่นแหละค่ะไม่งั้นคุณจะ burnout ทันทีเลย แล้วมันจะหมดไฟแล้วมันจะทำให้คุณแบบว่า ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือวิธีรับมือนะคะก่อนที่คุณจะไปเจอตุลา เนาะ วันนี้อาราไพ่อยากจะบอกอะไรกับเจ้าของคลิปอีกคะ นี่ไม่ต้องสืบเลยนะพลังงานของเพื่อนๆอะเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้และตาที่3อะก็คือเปิดกว้างมากความชัดเจนพอท่อพลังงานลิ้นพันกันมากๆเลยนะคะในวันนี้เนาะ กับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้แล้วหมอฟางก็เองก็ ว้าวเหมือนกันนะคะ การทำพิมพ์เขียวของหมอฟางทำให้หมอฟาง น่าจะน้ำหนักขึ้นนะคะว่าใช้พลังงานเยอะมากๆแล้วก็กินเก่งมากๆเลยค่ะช่วงนี้นะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆเลยที่ support แล้วก็ เขาเรียกว่าไงโอนค่าขนมมาให้เนาะแล้วก็ทุกด้านด้วยจริงๆนะคะต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆมากๆเลยหมอฟางยังไม่รับดูดวงส่วนตัวแล้วก็ในคำถามอาจจะตอบช้ามากต้องใช้คำพูดนี้เนาะเพราะหมอฟางรับปากกับพี่ๆเพื่อนๆที่มาทำพิมพ์เขียวแล้ว นะคะแล้วก็จะทำให้เสร็จภายในเนี่ย100คนที่ให้สัจจะวาจาไว้ว่าจะทำให้เสร็จ จะขอทำตรงนี้ก่อนแล้วผู้ที่เข้ามาเพิ่มเติมตรงเนี้ยเราจะมีช่องในการที่จะมาตอบได้ด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าปาไป103 104เลยประมาณนี้103 130กว่าคนประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ ผู้ที่ได้พิมพ์เขียวไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอได้อ่านพลังงานของตัวเองแล้วจาก birth chart พิมพ์เขียวไม่เคยโกหกค่ะ พิมพ์เขียวแม่นซะยิ่งกว่าแม่นเพราะนั่นคือชีวิตของคุณนั่นคือเจตจำนงที่คุณลงมาเกิดนั่นคือดาวประจำตัวของคุณและนั่นคือองศาการทำมุม นั่นคือบทเรียนในชีวิตแล้วก็บททดสอบในการใช้ชีวิตแล้วนั่นคือ ภารกิจทางจิตวิญญาณแล้วก็คือการที่จะรู้ว่าอาชีพมหัศจรรย์ที่มันตรงกับ ธาตุมุมการทำมุมการที่การเงินมันจะเปิดจากทิศทางใด คือหมอฟางใส่รายละเอียดหมดเลย ในพิมพ์เขียวขอบคุณมากๆนะคะค่อนข้างที่จะตาลายเนาะตาลายถ้าตัวหนังสือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะคะเป็น ไฟล์ PDF ค่ะส่งคืนเป็นไฟล์ PDF นะคะประมาณตอนแรกบอก40กว่าหน้านะคะตอนนี้60กว่าหน้าก็มีแล้วนะคะ50กว่าหน้า60กว่าหน้านะคะเป็นยังไงกันบ้างคะลองมาแชร์กันนะเพราะหมอฟางยังไม่ได้ทำในเรื่องของตัวอย่างอะไรเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆทุกการเข้ามารับชมรับฟังการกดไลค์ Super Thanks กำลังใจการกดสมาชิกช่องเนาะของหมอฟางต้องบอกได้เลยว่า หลักสิบค่ะหลักสิบสิ่งที่ได้มาก็จะนำไปแผ่เนาะเอาไปทำบุญต่อไปแล้วก็พัฒนาตนเองต่อไปนะคะ หมอฟางมาอยู่จุดเนี้ย หมอฟาง นับจากศูนย์อะ มันเกิดการพังมันเกิดสภาวะ Tower หมอฟางก็เคยเจอ5เหรียญก็เจอ10ดาบเจอประกบทีเดียวพร้อมกัน4ดาบไม่ใช่เล่นๆนะคะตอนที่เจอตอนนั้นเนาะเป็นโควิดเลยนะคะแล้วก็เจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากอะแต่ไม่เข้าใจว่าคืออะไร ตอนนั้นนะคะแล้วก็พอมีจังหวะเวลาดึงดูดมาได้และ manifest มาได้ก็ไม่ทำตาม ที่ใจตัวเองเรียกร้องแต่ไปทำอย่างอื่นที่สังคมเรียกร้องแทน เพราะไม่เชื่อใจตนเอง เพราะไม่เห็นว่ามันจะไป อย่างไงได้บ้าง เนี่ยนี่แหละค่ะ มันเลยเป็นจุดสตาร์ทให้หมอฟางเริ่มต้นหมอฟางอยู่ในจุดที่หมด ไม่มีเงินพาลูกไปหาหมอ อยู่ในจุดที่ ช้ำซะจนแบบ อ้าวแล้วทำไมยังต้องไปทุกข์อย่างเงี้ย เหมือนกลับมามองตัวเองแล้วก็เห็นตัวเองแบบ ทำอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย เริ่มแบบ เขาเรียกว่าต้องไปเจออะ เจ้าของคลิปเนี่ยไม่ธรรมดาแปลว่าไปเจอมาหมดแล้วทุกด้านด้วยเช่นกันรู้สึกวันนี้พูดแปลกๆรู้สึกวันนี้ลิ้นพันนะคะ ไม่รู้ว่าด้วยเพราะเทนสลิงหรือเปล่านะ แล้วก็พลังงานวันนี้ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสแล้วมันก็ confirm จริงๆกับสภาวะมวลรวมที่เพื่อนๆได้เจอนะคะแล้วขอให้เชื่อมั่นเนาะเพราะเป็นพลังงานที่คุณจะไปสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนแล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวที่คุณจะทำแล้วก็วิธีการรับมือก็คือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จก่อนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์ในชีวิตของคุณก่อนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ใจของคุณเรียกร้องจริงๆที่คุณทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เบียดเบียนตนเองมันไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นนะทำแล้วมีสติรอบคอบกับสิ่งที่ตัวเองทำที่ตัวเองได้ช่วยเหลือ ทำยังไงก็ได้ที่มันไม่มาลังใจคุณไว้ที่มันไม่ได้มี สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นถ้อยคำและความรู้สึกว่า งั้นไม่น่าเลย ตอนนั้นน่าจะทำอย่างนี้ก่อนอะไรเงี้ย เนี่ย นี่คือ เส้นชีวิตของคุณในตอนนี้เลยนะคะ เหมือนมันพังกันมาเหมือนมันพลูกันเข้ามาเลยในชีวิตเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ The Hermit เห็นไหม confirm พลังงานเมื่อวานของแท้เลย คุณกำลังก้าวไปสู่มิติ ต้องบอกงี้ก้าวกระโดดไปในชีวิตอะชีวิตของคุณอะมันจะคืบหน้าไป ในชีวิตอยู่แล้ว โอเคเรื่องปวดหัวเรื่องความขัดแย้งเรื่องอะไรเงี้ยมันเข้ามาอยู่แล้วในชีวิตระบททดสอบจะเจออีกไหมล่ะแม่หมอฟางระหว่างทางอะค่ะ ถ้าอะไรมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันสับสนมันวุ่นวายมันต้องตัดสินใจแล้วมันไม่ หยุดก่อน หยุดก่อนแล้วให้คำตอบกับตัวเองว่า ถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันมีข้อสงสัยมันไม่ใช่ละ แต่ถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันโฟกับสิ่งที่เราทำอะเฮ้ยแปลว่ามันมาถูกทางแหละ ถ้าเราจะตีกับตัวเองสักหน่อยอะมันไม่เป็นไรหรอกนะเพราะมันได้กองเราให้เราได้ เขาเรียกไงได้เป็นตัวตนที่ดีที่สุดในเวอร์ชันที่ดีที่สุดตอนนี้คุณกำลังกลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด ที่คุณจะเป็นได้นะตอนนี้ณไทม์ไลน์นี้ณชีวิตนี้ณจุดเนี้ย ที่คุณมาเดิน ที่คุณเดินมาคุณผ่านเหตุการณ์อะไรก็ตามในชีวิตมาคุณจะเคยเป็นใครก็ตามคุณจะเคยใช้ชีวิตยังไงมาก็ตามคุณจะเคยทำเรื่องเลวร้ายยังไงมาก็ตามจงให้อภัยตัวเองให้อภัยตัวเองก่อนเสมอการให้อภัยตัวเองการเห็นคุณค่าในตัวเองการโอบกอดตัวเองนี่จะเป็นก้าวแรกที่คุณจะสามารถขอบคุณได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วเมื่อคุณกล้าที่จะให้ตัวเองเวลาคุณให้ผู้อื่นคุณจะไม่ผิดหวังเลยคุณจะไม่เสียใจเลยเพราะคุณไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างจากใจคุณออกไป เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากเลย ในสิ่งที่ฟางเองสัมผัสได้จากตัวตนของเพื่อนๆพลังงานมันก้าวมากก้าวกระโดดมากๆไม่รู้ว่าคุณไปเรียนรู้อะไรมาหรือคุณไป พบเจอตัวตนของคุณคุณเข้าไปใน Akashic Record คุณเข้าไปดึงศักยภาพของคุณคุณก้าวเข้ามาทำสมาธิคุณรู้กายรู้ใจตนหรือมันเกิดสภาวะใดในชีวิตของคุณเพื่อทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้ขนาดนี้ หมอฟางดีใจด้วยแล้วหมอฟางปิติใจด้วย จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะไขความลับในใจของตัวเองให้ได้เลยนะว่าอะไรคือทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดเมื่อคุณเข้าใจตัวเองก่อนแล้วอะเห็นไหมมันเริ่มที่ใจเราก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมา นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาธาตุทั้งสี่ค่ะจงทำมันให้สมบูรณ์ เห็นไหมมันก็ต้องมาอยู่แล้วเนาะ ธาตุทั้งสี่ แล้วก็จะผ่านทางไหนได้มั่งล่ะ ก็ผัสสะในร่างกายมันมากระทบแล้วมันจะรู้สึกอะไรประมาณนี้แล้วก็มีผู้คนที่กำลังเรียนรู้เนาะ มีอยู่แล้วอะที่กำลังเรียนรู้ต่อยอดการเรียนรู้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ขอให้คุณเรียนรู้ต่อไปไม่รู้ว่าคุณกำลังจะเรียนรู้ เรื่องราวอะไรแต่มันเกี่ยวเนื่องกับศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น หิน รูนไพ่ หรือว่า ที่บอกว่าหินรูนเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเยอะนะลองสังเกตเนาะไพ่ สัญลักษณ์ออกมาเยอะหินรูนไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเนาะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ มันดาลาหรือว่าเป็นในเรื่องของ พลังงาน spiritual เส้นด้ายใยการใช้เรกิฝ่ามือใช่ไหมคะ ศาสตร์ต่างๆหินคริสตัล ต่างๆเนาะ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวหมอฟางมาไกด์ให้คร่าวๆว่าอาชีพมหัศจรรย์ทางด้านจิตวิญญาณที่เพื่อนๆได้ยินมาจากเสียงเรียกร้องภายในอะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเข้ามาในสภาวะปิ๊งแวบหรือเข้ามาในอารมณ์และความรู้สึกคุณอะ มันคืออะไรตอนนี้คุณกำลังใช้ใจฟัง ฟัง ฟัง เนาะเดี๋ยวมาฟังจะลองมาเล่าให้ฟังเนาะถ้าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้พิมพ์เขียวเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ได้พิมพ์เขียวไปอะ มันว้าวจริงๆ มันว้าวจริงๆไม่ได้อยากโปรโมตตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่ตัวเองทำมันสำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆที่เข้ามาเป็นครูให้หมอฟางได้เรียนรู้ทุกด้านด้วยจริงๆนะ แล้วก็ บางคนบางท่านสภาวะในตอนนี้มันมีในเรื่องของ คนรัก ต้องใช้คำพูดนี้เนาะมันมาพร้อมกันอยู่แหละการเรียนรู้โลกภายในเพราะว่าคุณรักตัวเองมากเต็มพอ สิ่งผู้คนอะถ้าคุณอยู่ ในเรื่องของทางแยกในชีวิตว่าจะจบหรือจะไปต่อหรือใหม่มาเก่าไปหรือไม่มีใครแต่อยู่ดีๆก็เหมือนมีมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นได้หลากหลายพลังงานมากๆเลยมีโอกาสมากๆที่จะเจอคนที่ถูกใจเป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้ แล้วบางคนบางท่านจะได้เจอเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะคู่ปัจจุบันจะกลายเป็นคู่บุญคู่บารมี ต้องบอกงี้เนาะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในรูปคนแต่เปลี่ยนในเรื่องของพลังงานพลังงานอาภาพลังงานคุณยกระดับพลังงานเขายกระดับอยู่ดีๆใจหายค่ะ ประมาณเนี้ยอันนี้คือพลังงานที่สัมผัสได้เลยนะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่อยู่ดีๆ keyword อะบาง keyword อะมาจากคู่คนรัก สังเกตนะคะสังเกตสำหรับคนที่มีคู่เนาะสำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็ตาม แล้วมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตวิธีการทดสอบเลยก็คือ ยกระดับพลังงานตัวเองค่ะ ยกระดับพลังงานตัวเองแล้วทำภารกิจยิ่งทำภารกิจเขายิ่งทักยิ่งทำภารกิจเขายิ่งเข้าหาหรือว่ายิ่งเรายกระดับเขายิ่งเข้ามา มีโอกาสมากๆที่เขาจะเป็น twin flame หรือเป็นแฟนของ higher self ใช่ไหม เรียกว่าอะไรนะหมอฟางอะติดอยู่ที่ปากนี่แหละ แล้วก็เนี่ย เป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้ support เพื่อนๆบางคนบางท่านไม่ใช่แค่เพื่อนอาจจะเป็นกัลยาณมิตร ไม่ใช่คนรักแต่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนในครอบครัวก็เป็นได้เช่นกันนะคะที่จะเข้ามา support อาจจะเป็น เนี่ยประมาณเนี้ยเป็นเพื่อนได้ด้วยเช่นกันหรือ เป็นครูรู้ทางจิตวิญญาณที่เข้ามาไขความลับในใจให้กับเพื่อนๆอาจจะเป็นในรูปแบบของแม่หมอในหลายๆช่องก็เป็นไปได้ที่จะมาทำให้เพื่อนๆได้โตขึ้นได้เก็ตขึ้นได้ transform ตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ องค์ความรู้มากยิ่งขึ้นเหมือนจิ๊กซอว์หนึ่งอยู่ที่แม่หมอฟางอีกจิ๊กซอว์หนึ่งอยู่ที่แม่หมออีกท่านหนึ่งอีกจิ๊กซอว์หนึ่งอยู่ที่ตรงเนี้ยมันจะอยากแบบ เชื่อมไปแต่ฟังอย่างมีสติฟังแล้วรับรู้ฟังแล้วข้อความไหนมันใช่สำหรับเราก็เอาไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดตัวเองเพราะนี่คือคิด random มันจะมีพลังงานที่ทั้งใช่และไม่ใช่หรืออาจจะเป็นทั้งหมดเลยที่เป็นของเราได้ด้วยเช่นกัน คลิปนี้ก็เชื่อว่าคุณรับมือได้คุณเอาอยู่เนาะเพราะคุณเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วอะไรจริงอะไรไม่จริงมันจะปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา ตะวันยังไงก็ต้องขึ้นพระอาทิตย์ค่ะ มันโคจรตกลงไปยังไงก็ขึ้นมา พระจันทร์ด้วยเช่นกัน ความจริงก็ต้องปรากฏขึ้นให้เห็นชัดเช่นกัน ไม่ว่ายังไงก็วันยังค่ำ นะ วันนี้เชื่อว่าจะ powerful มากๆเนาะกับการที่ได้สื่อสารนะคะในวันนี้กับข้อความที่ส่งตรงถึงเพื่อนๆเนาะมาฟังยัง ไม่ปิ๊งหัวข้อใด นะแต่ถ้าคุณถูกดึงดูดมาด้วย หัวข้อคลิปแล้วก็เชื่อมั่นว่านี่คือพลังงานของผู้ที่เติบโต อย่างรวดเร็วแล้วคุณกำลังจะได้เป็น เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ว้าวพอบอกว่าไม่มีหัวข้อคลิปก็ได้หัวข้อคลิปทันทีนี่มันก็ว้าวว้าวอยู่นะคะตอนนี้หมอฟางก็เริ่มที่จะพูดกับตัวเองหนักมากนะ ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะอ้อหมอฟางเปิดสอนคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้แล้วก็คอร์สอ่านไพ่พื้นฐาน 1,111 บาทกับ 2,222 บาทจะเป็นแก่นแท้ทางด้านจิตวิญญาณสงสัยตรงไหนสอบถามส่วนตัวได้เลยนะคะจะเป็นคลิปลิงก์ที่สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาประมาณนี้นะคะเป็นการเชื่อมโยงและ เน้นการดึงศักยภาพที่คุณมีภายในส่งต่อออกมาภายนอก มากกว่า นะ แล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ